กองปราบซ้ายมือครับ เฉียบขาดจากตู้มาเองครับส่วนขวามือสจ.ตีปากเกร็ดนนทบุรีโชว์ฟอร์มแจ่มคืนฟอร์มเรียกศรัทธาอีกครั้งหนึ่งครับมุมแดงเฉียบขาดจากหนองบัวลำพูน้ำเงินเผด็จศึกจากจังหวัดสตูลครับ
เอาครับมาดูครับคนหนึ่งอยู่ทางอีสานครับอีกคนหนึ่งอยู่ทางใต้
ตัววิ่งด้านล่างนั่นก็คือผู้ให้การสนับสนุน
เป็นมวยชายทะเล
รางวัลคู่มวยดูเดือดแห่งปีนะครับปีนี้ 2559 เงินรางวัลทั้งสิ้น 1,600,000 บาทขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรา
ครับแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ
เป้าหมายจะทำให้ถึง2
มาติดตามครับ
ล้านครับ
คู่นี้อาวุธคมๆครับเฉียบขาดป.พงษ์สว่างแต่ว่าลูกดักลูกสอยทั้งเตะทั้งหมัดทั้งศอกครับมีโอกาสร่วงทั้งคู่ครับ
คู่นี้
แรกแล้วนะครับ เฉียบขาดนี่ มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากที่หัวใจเขานะครับ
กับปูนเสือตัวที่15นี่เขาได้ลำดับที่3ครับ
โอ้ยมาแล้วครับนี่ครับหมัดมา
มาใส่กันแล้วครับ
เอาละครับ
แล้วครับ
ใส่กันแล้ว
โอ้ยกแรก เล่นของแรงแล้วครับ
ครับก็หงุดหงิดกันตั้งแต่หักลูกดอกนั่นแหละครับ
เพราะมัน เรียกว่า ยั่วยุกันตั้งแต่ช่วงไหว้ครูแล้วครับคู่นี้ ไม่ต้องบอกเลยครับว่าโกรธกันมาตั้งแต่มาจากไหนครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนมาแท้ที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ ต้องติดตามมวยคู่นี้ครับ
เอาครับมาดูครับผลงานครับแข้งไปยันตีน ฝีมือนั้นเผด็จศึกครับถือว่าเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง
ก็เป็น
แต่ว่าลูกประเภทเตะหนักต่อยแรงศอกคมได้ทุกอย่างครับเฉียบขาด
ขวัญใจ ของพี่น้องแฟนมวยไทย7 สีอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเจ้าเงาะป่าสกายเผด็จศึกครับด้วยสไตล์การชก ที่ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมครับ
20 21กำลังห้าวครับมาเฉียบขาด ท้าเงาะชนเลยครับ
เอาละครับ เฉียบขาดเองก็ไม่เป็นสองรองเผด็จศึกแล้วครับ ชื่อมวยกระดูกมวยชั้นมวยอยู่ในระดับเดียวกันครับ
1-2 แต่ได้ตามได้แข้งเฉียบขาดบวกด้วยขวาตรง
คู่นี้เกมอาจจะมีทั้งต้นทั้งปลายครับอาจจะจบเร็วหรือปลายปลาย อาจจะแลกเดือดกันอีก
ต่อยกันในลักษณะแบบนี้ถือว่าสนองนโยบายสนามครับ
ต่ออย่างนี้พี่น้องแฟนมวยทางบ้านชอบ โอ้โหกะวัดดวงเลยครับหมัดนี่ฮะ
ศอก
ครับสับศอกอีกแล้วมาอีกแล้วครับหมัด
เยอะ เยอะเลย
มาตรงหน้าผู้บรรยายนี่แหละครับเห็นชัดๆ
เกมระทึกเลยครับยก แรกนี่ผู้ใหญ่ทัศน์ ไม่มีเกมดูใจไม่มีวัดระยะ
ก็เชื่อว่าจะเข้มข้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าลูกดอกของใครจะถูกหัก
ยังไม่มีใครพลาดครับโอ้ย เพราะว่าแค่
ดูนะครับหลังจากที่ช่วงไหว้ครู มีการหักลูกดอกกันแล้วครับแล้วหลังจากนั้นครับใส่กันแล้วนะครับ และเราก็เชื่อว่าคู่นี้ สะใจแฟนๆไม่เชื่อตามดูครับ ดูนะครับนี่ยกแรกเท่านั้นเองนะครับ โปรแกรมถ่ายทอดสดของช่อง 7 นะครับศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมเดือนนี้เป็นครับ 112 ปอนด์กับโรโรโรเก้นักชกจากฟิลิปปินส์คุณบุญยังนิยโต จัดครับ
ยกที่สองครับเกี่ยวได้ตัดล่างล้มลงไปครับเฉียบขาดแดงน้ำเงินเผด็จศึกครับ เฉียบขาดหนองบัวลำพู เปิดเก็บแล้วต่อยหมัด ลงสับศอกเข้าไป
ไม่ใครก็ใครนะครับ
โอ้ย
หวานคนละด้ามแล้วตอนนี้
ไม่ใครก็ใครเดี๋ยวมีเรื่องครับ
คนหนึ่งสับลงอีกคนหนึ่งปักเข้าไป นะครับแข้งกับหมัด ดูครับนักสับศอกอีกแล
ใครสั้บใครครับ
ว โอ้โหคู่นี้ยกนี้หวาดเสียวครับ
หัวใจใครจะเพชรกว่า
เรียนพี่น้องแฟนมวยที่ชมมวยไทย 7 สีอยู่ณเวลานี้บอกห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
และไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนครับดูที่นี่
อยู่ที่จังหวะครับหัวใจนั้นใหญ่กว่าตับทั้งคู่ครับคู่นี้
ของดีมีให้ดูอยู่แล้วครับ
ต้องบอกได้เลยครับ
มวยไทย 7 สีเป็นรายการบันเทิงที่ส่งเสริมการกีฬาและรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ครับแม่ไม้มวยไทยมาแล้วครับแข้งซ้ายหมัดไป1
โอ้ย
2 3โอ้ เกือบไปครับเกือบไป
ถอดเสียวเสียวมาแล้วครับ ถอดเสียวไส้มาแล้ว
เกียร์หลังไม่มีจริงๆเฉียบขาด เบียดเข้ามาไล่ต้อนเข้ามุมอับเฉียบขาดต้อนเข้ามุม ต้อนเข้ามุมต่อยหมัดเข้าลำตัว
วัดหัวใจกันวัดหัวใจกัน
โอ้เอาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
วัดกันเลย
เอางัดต่อไปตอกมา
วัดกันเลย
เอางัดไปงัดศอกครับปัดมา
ใส่กันเลย
เอาโดนแล้วใครจะอยู่ใครจะไปครับเข่าแถม
ปล่อยมือ
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆใครดีใครอยู่ครับดูจังหวะบวก จังหวะบวกเลยครับนี่ฮะ
ใครจะหงายครับ
โอ้ยศอกโดน
หนองบัวลำพูกับสตูล
เอาครับพยักหน้าเข้าไปใหม่
นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยไทย 7 สี
อุ้ยหมัดมา
โอ้โหรวมทองซ้ายขวา
เอาละแลกกันต่อ
หมัดขึ้นบน หมัดขึ้นบน
แลกกันต่อแลกกัน
เอาแลกกันแลกกันแลกกัน
ใครดีใครอยู่
หมัดหมัดไป
แลกกันเลย
เปิดหน้าท้าชน
ซ้ายขวาลำตัวซ้ายขวาลำตัวซ้ายโดนซ้ายโดนซ้ายโดนขวาโดนแล้ว
ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
โอ้ตัดลำตัวก่อน
เอาติดขวาลำตัวหมัดขวามาติดขวาลำตัวเสียบ
ใส่กันเข้าไป
โอ้
เป็นไงครับ เป็นไงครับสะใจโกไหม
เอาครับ ดูครับ
เอา
เอาครับตัดขวาลำตัวโดนแล้วครับหมัดมา
โยนท้อง เอา
ยืนนิ่งๆนะครับเฉียบขาด
โอ้
แลกกันแล้ว
หมัดมาตัดลำตัวขวาสวนไป
ใครเพชรกว่ากัน
ตัดศอกโดน
โดนนับแล้วเฉียบขาด 4
กรรมการ3แล้ว 4 5 6
5 6 7 8อันตรายแล้วครับ อันตรายแล้วนะครับโอ้ เจ็ดสีครับดูนะครับ หมัดแลกหมัดศอกแลกศอก อัดกันไปอัดกันมาดูนะครับ เฉียบขาดครับเงาะป่าซาไกรีบโดนลำตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นครับ ศอกสั้นครับซุดลงไปเลยครับนับ8โดนศอกนะครับศอกสั้นของเงาะป่า จับเข้าที่คางของเฉียบขาด กำลังจะสู้ต่อครับปั้งเนี่ยครับ คุณพระระฆังช่วยไว้
ไม่มากนักยกนี้ได้น้ำแล้วลุยกันใหม่
ใส่กันแล้วครับ เชื่อว่าจะเข้มข้นครับแลกกันต่อ
เอายกที่ 3เอาแล้วครับ
แลกกันต่อไป ใส่กันเข้าไปเลย
แม่นแม่นครับเอาแม่นแม่นหน่อยแต่ว่าใครจะแม่นครับ
ไม่ใครก็ใครนะครับ ไม่ใครก็ใครนะครับ ต้องไปกันข้างหนึ่ง
เอา
โอ้ตอนนี้ได้น้ำมาใหม่อ้าวตัดลำตัว
โอ้ยกท้องครับ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับเฉียบขาด
โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ดูเลยครับ
โดนอีกแล้วครับหมัดมาเอาคืนไป
ใส่กัน
เสียอ้าวลง
โดนเกี่ยวครับจังหวะแทงโดนเกี่ยวขาเลยต้องหงายลงไป
เกมได้ใจแล้วอย่างนี้เผด็จศึก
จบแบบไหนครับ จบแบบไหนครับ
โอ้ยเข่าท้องฟันศอก
จะจบยังไง
แทงเข่าเสียบเข่านี่ฮะไปแล้วครับชุดใหญ่
โอ้ชุดนี้
โอ้
เงาะมาหนักเลย
โดนครับเป็นพายุครับ
เงาะมาหนักเลยครับจัดใหญ่
ตอนนี้
ครับต้องดูครับว่าเงาะเร่งแล้วจะหมดหรือไม่หมดหรือว่าเฉียบขาดโดนแล้ว
อยู่
ไปซะก่อน
ที่เฉียบขาดครับ ทนได้แค่ไหนครับ
อยู่ด้วยหัวใจจริงๆครับเฉียบขาด
เฉียบขาด เฉียบขาด
โอ้
โอ้โหสาม หนักแล้วครับ
รับเยอะ
หนักแล้วครับตัดสินใจกัดฟันแล้วกัดฟันแล้วครับเฉียบขาด แลกศอก
เอา
แลกศอกแล้วใครอยู่
เอา
ใครอยู่
โอ้เอา
ใครอยู่
เอาเอา
ละครับ
เอาแล้วครับ
นี่คือมวยไทย 7 สีครับอะไรจะเกิด
ซาไกทำท่ายืน เตะลูกแล้ว
แตกแล้ว
ขึ้นครับตอนนี้หมัดมา
โดนศอกไปแล้ว
แตกแล้วเงาะ
แตกด้วย
โอ้ตอนนี้
เงาะได้เลือดแล้ว
โอ้โหถึงเลือดเลยคู่นี้
ดูเดือดแห่งปีล้านหกอยากได้
โอ้เสียบแล้วคาไว้
อยากให้ เอาแล้วครับ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนซะแล้วครับมวยไทยไก่เดือย
ถึงเลือดไปแล้วเงาะได้เลือดบวกกันต่อบวกกันต่อ
โอ้ย มันหวาดเสียวแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆ
บวกกันต่อไป เสริมอาวุธ ยืนชกกันเลย
โอ้ยเสียบคาไว้
เอา เม็ดนี้หนักหน่วงครับ
โอ้เม็ดนี้
มันอยู่ที่ร่างกายแล้วครับตอนนี้
หยุดไปเหมือนกันครับ โอ้เจ้าก้องซาไก่
สุดยอดแล้วครับ
มาอีกแล
สุดยอ้ดแล้วครับ
ว เสียไป
สมราคาครับ สมราคาจริงๆ
ตอนนี้หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์การยืนระยะของเจ้าเผด็จศึกแล้ว
เงาะเสียเลือดเฉียบขาดเดินอัดแล้ว
ทางด้านเฉียบขาดนี่ตอนนี้
เอาเลยครับใครทนได้ ใครทนไม่ได้
โอ้
อ้าว
หมดยกหมดยก
ไม่นานครับ เฉียบขาดกับเผด็จศึก เฉียบขาดโดนนับนะครับยก2ยก3เริ่มฟื้นลูกนี้ซ้ำนะครับเผด็จศึกซ้ำสับศอก เอียงจะไปอยู่แล้วนะครับเฉียบขาดท้ายที่สุดครับ เอาศอกมาแลกครับเงาะได้เลือด เสียเลือดแล้ว ผ่านมาแล้ว3 ยก ดูเดือดเข้มข้นอยู่ครับเชียร์แล้วแตกเลยนะครับ
ครับศอกนี้แตกเห็นเลยครับ
เชียร์แผลแล้วครับเสียเลือดแตก บนหน้าผาก
มาติดตามครับยกนี้ยกที่4ครับยก2โดนนับยก3ปลายปลายเริ่มเร่ง จังหวะนี้ เสียจังหวะไปหน่อยครับเฉียบขาด ต้องเดินครับเพราะว่าโดนนับมา
โดนนับยก2แต่ยก3 นี่
ดูนะจาตุสั่งเฉียบขาดทำอะไรครับ จับแล้วตี
ยก4แผนของเฉียบขาด
จับแล้วตี
โอ้ยจังหวะนี้ครับ ถ้าหากว่ากรรมการไม่เบรกโดนแน่ครับเผด็จศึก จังหวะเสยเข่าของเฉียบขาดเดินต่อ
เลือดจากบริเวณแผลแตกไหลลงมาเข้าตาแล้ว
เผด็จศึกอย่ายุบอย่าช็อตนะอย่าหมดนะ
เร่งจับตีแล้วนะครับ
โอ้ตอนนี้เอาครับ
เร่งจับตีแล้ว
มาแล้วครับเพลงข่าวขยมตี หมดเมื่อไรยุ่งเลยครับครับ
จาตุสั่งแก้ไขแล้วครับ
หมดไม่ได้ครับเผด็จศึกเพราะว่าเฉียบขาดนั้นเขาเกินความเจ็บปวดมาแล้วครับเกินความเจ็บปวดมาแล้วทั้งคู่
ได้นับก็จริงครับแต่ขณะนี้สถานการณ์ จะเป็นอย่างไรตามกันต่อ
โอ้ ตัวเฉียบขาดเองนั้นชาไปทั้งตัวแล้วครับ ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรแล้วครับแต่ว่าหัวใจนี่แกใหญ่กว่าตับจริงๆไม่มีเกียร์หลัง
ครับมาแล้วครับเกมเริ่มสนุกต่อแล้วครับตอนนี้ อ้าวรวบครับอ้าวเสียไปเรื่อยๆ
เอา
แขนประกบแล้วตีครับ
ขวาง ขวางเสียบเข้าไปขวางเสียบเข้าไป
แขนประกบ
โอ้ว้าวครับถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ครับเผด็จศึก
แก้ในยังไงครับเงาะ ได้นับมีคะแนนตุนอยู่ในกระเป๋า แต่ว่าพลังที่มีอยู่ครับ พลังที่มีอยู่ใครมือมากกว่ากัน
หยุดไม่ได้เหมือนกันเฉียบขาด เกมนั้นบังคับให้เร่งให้ลุยให้ชนให้ปะทะ ครับ
ลูกนับยังค้ำอยู่นะครับ
โอ้บีบหัวใจครับอ้าว
ลูกนับยังค้ำอยู่ครับ
เผด็จศึกก็เอาแค่ประคองตัวให้รอดครับ
โอ้ยมาโดนหน้าครับเข่าโดน
แรงไม่แรงครับต้องดูว่าแรงไม่แรง้
โอ ลูกนี้อ้าวระวังระวัง เชือกครับต้องระวังเชือกกันทั้งคู่
กรรมการขันชัยแม่ครัวชี้ขาดบนเวทีนะเลือดเปรอะไปหมดแล้วครับ
ดูครับป้องกันตัวแล้วครับเงาะ จับตีไม่ได้จะยุ่งเหมือนกันนะครับเฉียบขาด
หยุดไม่ได้ฮะเฉียบขาด
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วอาการ
เพราะว่าโดนนับมาเสียไป2แต้ม
โอ้โดนครับตอนนี้เงาะโดน
ขึ้นมาอีกแล้วครับ
อ้าวครับ
มีแรงขึ้นมาอีกแล้ว
ยกหนึ่งแล้วครับเฉียบขาดฮึดต่อยหมัดฮึดต่อยหมัด อ้าวฮึดต่อยหมัด
อ้าว ตื่นเต้นสนุกนะครับ ต่างคนต่างอ่อนแรงไปพอสมควรครับเพราะว่าเป็นเกมหนักตั้งแต่ยก1ยก2ยก3มาแล้ว รวมทั้งยก4อาจจะเพลาลงมานิดแต่ว่าช่วงปลายยกทั้งคู่ก็ฮึดขึ้นมาครับเชียร์แตกเลยครับจากซุปเปอร์สโลว์ ดูกรรมการครับ เลือกนักมวยเปลือกที่หน้ากรรมการ
โอ้
นานๆมีที
คอนศรีกับก้าวกระจิตเมืองนนท์ยอดสุตันสอสุทยากับลมหวนศึกลมหนาวบนเวทีกำลังเข้มข้น
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย ดุเดือดแห่งปีนี้เงินรางวัลมากมายนะครับ
โอ้เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ รวบรวมพลังแล้วเฉียบขาดเพราะว่าตัวเองโดนนับ
โอ้ตอนนี้
ต้องเอานับให้ได้ครับ
อ้าวครับหน้าครับโดนครับมัดโดน
ต้องเอานับให้ได้ครับ
มัดโดนมัดโดน
ต้องเอานับคืนให้ได้ครับเฉียบขาด
นี่หวังแล้วนะครับ หวัง1.6 ล้านแล้วนะครับเฉียบขาด หวัง1.6 ล้านแล้วนะครับ
ถ้าได้นับคืนนี่โอกาสลุ้นดุเดือดแห่งปี
โอ้ดูครับ
ไม่มีอะไรจะ
อ้าวครับโอ้เลือดนั้นเปลือ
พลิกแล้วครับ
ตาเปลือตาไปหมดแล้วครับมัดโดนมัด
โอ้
ต่อยอย่างเดียวแล้วครับ
โดน
เหลือ
โอ้ตอน
เลือดเข้าตา
ตาข้างเดียว
นี้
แล้ว
นี่ครับมัดมาโดน
เด็ดศึกนั้น
หมดแล้วครับหน้าตาก็เลือดเต็มตาแล้ว
โอ้เอาครับ โอ
จะจบ้แบบไหนครับท้ายที่สุด
เอาครับเวลายังมีครับ ยังลุ้นต่อครับจากมุมไปอีกมุมหนึ่งมัดมามัดมา
พลัง เหลือเท่าไหร่ครับ
อ้าวลักโอ้จังหวะนี้ เอาครับกรรมการแยกไปก่อน
เชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านก็เอามือปิดตาแล้วนะครับขณะนี้
โอ้ เอาครับเฮือกสุดท้ายครับ
เผด็จศึกนะบอกละเลงเลือดสู้ครับตอนนี้
ดูครับแก้ครับสับไปมัดมาครับโดนโอ้ยังแผลเดิม
เป็นเกมตื่นเต้น
เอาครับขยับต่อแข้งมามัดมา แข้งมาเจอมัด
ถ้าจะลามากันเฉียบขาดแต่ใจยังสู้อยู่นะครับ
อุ้ย โอ้
ใจยังสู้อยู่
โอ้ยไม่โดน แม่เกือบกรรมการครับ
เผด็จศึกก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับยกนี้
นี่อาบเลือดไปแล้วนะครับต้องถือว่าอาบเลือดเลยครับ
อุ้ยมัดโดน
ต่อยไม่โดนโดนเฉียด
เอาครับเฉียวเฉียวครับมาแน่ครับ
ต่อยแล้วโดนไม่โดนครับ
โอ้
ไม่โดนครับ
โอ้
ต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับเผด็จศึก
โดนนะครับ
ในขณะที่เฉียบขาดก็ต้องการนับคืนนะต้องเอานับให้ได้คืนครับ
โอ้โหดูครับ
ไล่เต็มที่เลยนะครับ
เลือดนั้นเปิดตาไปแล้วครับซาไก่
นักชกจากหนองบัวลำพูเฉียบขาด
อุ้ยนะครับครับสุดท้ายแม่จะไปมุมอาถรรพ์ครับ
ยังสู้อยู่ครับ โอ้
อ้าวถอยมาแล้วครับ
ต้องสู้ครับเพราะมีลูกหนักค้ำอยู่
ขยับ โอ้นี่รอเวลาเลยครับซาไก่
ระบบการมองเห็นของเงาะนั้นไม่ดีเลยนะครับ
อุ้ยมาอีกแล้วครับไหวครับโดนนะไม่โดนครับเจอศอกมัดมา
ไม่ดีเลยนะครับ
เสียไป โอ้เหนื่อยไปทั้ง3คนครับ
วันนี้
หน้าตานี่แดงเผือกไปแล้ว
ซ้อมมาดีมากๆเลยครับทางด้านเฉียบขาดเพราะว่ายก5นี้ยังไม่หมดแรงเลยครับ
ปลายยกแล้วครับ
เอาครับกัดฟันเดินครับกัดฟันเดินครับกดมัดมามัดมาโอ้
ปลายยกแล้ว ปลายยกแล้วครับ เวลานับถอยหลังแล้ว
โอ้ โหดูครับ
เวลานับถอยหลังแล้ว
สับ
คุมแล้วครับเผด็จศึกคุม
จบแล้วครับ
โอ้นี่ครับฝรั่งนี่ดูสิครับสายตาเขา
ดูครับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว
หวาดเสียวเลยครับ
หน้าตานักท่องเที่ยวนี่ เชื่อเหลือเกินว่าในชีวิตวันนี้ตกใจสุดขีดครับ ถึงเลือด และเชื่อเหลือเกินว่านี่จะเป็นหนึ่งที่คณะกรรมการพิจารณาคู่มวยดุเดือดบันทึกเอาไว้
เอาครับ
ท้ายที่สุดครับเงาะครับ เสียเลือดแต่ว่าได้นับ มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้า ผู้ชนะรับรางวัลก่อนเลยนะครับ